เราแคะดินออกให้หมดนะครับ แล้วก็เราดู รากของเขา เนื่องจากว่า จะสังเกตเห็น ว่า รากเนี่ยอย่างรากนี้เขาเขาจะงุ้มเข้ามา เราจะใช้กาบมะพร้าวสับเนี่ยขั้นระหว่างเนี่ยเพื่อ ทางเขาออกนะครับ เพื่อให้รากออกไปตาม แนวนอนออกด้านหน้านะครับ เพื่อที่จะสวยงามต่อไปครับ จับรากเขานะครับ แผ่ออก โดยรอบนะครับ แล้ว เรา ใช้กาบมะพร้าวสับมาขั้นนะครับ เพื่อให้แยกทางออกมาหน่อยนิดนึงนะครับ เพื่อความสวยงาม ดำร่องให้เขาไว้ก่อน แล้วเราก็จะกลบดินเลยนะครับ ก็กลบดินโดยรอบนะครับสำหรับไม้ต้นนี้นะครับ เพชรยอดมงกุฎ ก็เปลี่ยนดินเปลี่ยนกระถางเสร็จเรียบร้อย พร้อมที่จะนำไปเก็บไว้ในที่พักฟื้นเพื่อนำออกสู่กลางแจ้ง